โอเค ตอนนี้ก็เสร็จไปฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือไรผมสั้นก็เห็นประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนความแดงนะคะ เราหายประมาณสักชั่วโมงนึงอะไรค่ะ ประมาณนี้ก็จะเห็นความดำชัดขึ้นมา แล้วก็จะเก็บกรอบหน้าได้อย่างสวยแบบดูหน้าผากแคบลงนะคะ จะเห็นแดงๆนิดนึง แต่ก็เห็นเหมือนผมจริงเลยเห็นไหมคะทุกคน ดูเห็นเหมือนผมจริงเลย ตรงนี้ก็คือเป็นรอยสักล้วนๆเลยนะคะ มีความบวมความแดงนั่นคือรอยสักตรงนี้ก็สักหมดเลยนะคะ หมดนี่เลย ก็มาดูฝั่งนี้ที่เรายังไม่ได้ทำกัน ก็จะเห็นความเว้าประมาณนี้นะคะ เนี่ยช่างจะต้องเก็บมาถึงนี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองฝั่งตอนที่ยังไม่สักนะคะ อันนี้คือลายผมสั้นนะคะ ลายผมสั้นกับตรงที่สักแล้วนะคะ ดูแบบสมจริงขนาดไหนนะคะ โอเค